บ้านเขาเลยค่ะ ก็ข้าวเหนียวใส่บักกวก แซ่บ แซ่บแซ่บหิวข้าวมาโลดจ้ะ มีขั้นตอนวิธีทำด้วย กระดูกหมูอบต้มก่อน ต้มแล้วมันสิเปื่อยดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ ซี่โครงอบหม้อไร้น้ำมันค่ะพี่น้องจ้า ซี่โครงหมูค่ะ กินกับส้มตำค่ะพี่น้อง ว้าวเนี่ยมันหลายแปลกพี่น้องสาวเดือนมีข้าวเหนียวกินกับส้มตำนะคะ วันนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บๆนำกันได้จ้ะอุ้ยขาดบ่ได้จ้า น้ำม่วนน้ำแซ่บข่อยเนี่ย พอกินข้าวแซ่บข้าวนัวพี่น้อง บ่ต้องคิดหยังหลายจ้ะพี่น้องเฮา แซ่บเอานัวไปค่ะพี่น้องเอ้ยมาจ้าจวดเลย <laughs> สุดยอด ตำบักหุ่งแบบบ้านๆเขาเลยค่ะ ก็ข้าวเหนียวใส่บักกวก แซ่บ แซ่บแซ่บหิวข้าวมาโลดจ้ะ แซ่บอ่ะ ผักสลัด บักซีลาวสีหอม เห็นบ่จ้ะ บักซีลาวสีหอม กระเจี๊ยบสลัด ใส่กระเทียมกรอบๆ มีขั้นตอนวิธีทำด้วย กระดูกหมูอบต้มก่อน ต้มแล้วมันสิเปื่อยดีค่ะ มาค่ะผู้ใดมักแหนกระดูก แซ่บ ส้มตำก็กินขาแล้ว สุดยอดความแซ่บ ลืมกระดาษ ลุยดี ต้มแล้วมาอบมาย่างมันลุยค่ะ มาจ้ะ แซ่บก่อน ส้มตำ ส้มหยังก็แซ่บ อีหลีจ้ะ กินทุกมื้อก็แซ่บ กินหม่องใดก็แซ่บ ผักข้าวตอง มันบ่เบิดอยู่ มันยังสาก ผักสลัดกับส้มตำแซ่บ มีอันยอดกฐินไหมจ๊ะ กินกับส้มตำนะ กินฮอดบ้าน มาพี่น้อง ไปเอากระดาษ เผ็ดแซ่บ แซ่บปาก <laughs> ปากแตกยามหนาวพี่น้อง เปื่อยดี แซ่บ ข้าวเหนียว ซื่อก็แซ่บ หอม หอมเครื่องเทศ ก็ตำใส่ โอ้ ข้อยแซ่บตำบักหุ่ง <coughs> แซ่บคักแซ่บแน่ ตำบ้านๆ เฮาแซ่บ บักกอก นัว บักกอก บักหุ่งอยากให้กรอบเอาไปแช่น้ำเด้อพี่น้อง แช่น้ำเย็นๆ จัก 5 นาที 10 นาที กรอบคัก ตำน้ำ แบบนี้แซ่บค่ะ มันลุ่ยดี ลุ่ยออกจากกระดูกดี เพิ่นว่าให้ต้มชั่วโมงหนึ่ง สิเปื่อยลุ่ยออกเลย แต่บ่มีเวลาเนาะ มันก็เปื่อยพอดีละ ครับ มีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ แกะสูตรเพิ่นมาคือกัน ข้าวตอง เบิดแล้ว ชอบเข้ากันนะจ๊ะ ส้มตำซี่โครงหมูย่าง กินกับหยังก็แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง ส้มตำ ตำแซ่บๆเนาะ ความมัก ครับ พูดแล้วพูดอีก คำนี้ไปละ แซ่บหลาย แซ่บโพดโพ บักโม บักแตง <laughs> แนวมันแซ่บเนาะ พี่น้องจ๋า ของหวานตบท้ายค่ะ เป็นสาคูถั่วแดงค่ะ สาคู ต้มสาคูถั่วแดง หอม หอมกะทิ อยากกินหยังก็เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย หวานหอม ขออนุญาตไปโซ้ยก่อน คลิปยาวเนาะ เอามาอ้าง เพื่ออยากน้ำ ของหวานล้างปาก อ้วนจะอยู่จังได๋ข่อยนั่น เอาละพี่น้องจ๋า แซ่บคักแซ่บแน่เบิด นั่งแทะนั่งเล็มจนเบิดคือเก่าข่อยละจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจนะจ้า สาวเดือนขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ